ก็โอเค สวัสดีครับท่านชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel วันนี้ ต้องมา เรียงความ EP ที่ 50 EP 50 จะเป็น EP แบบคล้ายๆ EP ที่ 100 นะ จะคล้ายๆ EP 100 ที่ผมวางตั้งใจไว้ แต่ EP 100 จะมี 4 หมวด 4 หมวดจริงๆ แต่ EP 50 มันจะรวมถึง 3 หมวด แค่นั้นก่อน EP 100 นั่นถึงขั้นลุ้นของแท้ เพราะ EP ที่ 100 จะต้องเป็น EP ที่ พิเศษกว่าใครแน่ๆ นั่นก็คือ EP ที่ 100 เนี่ย หมวด 4 หมวดใช่ไหม หมวดผีน่ะจะเล่นถึงเล่นยาวได้ หมวดง่ายก็จะเล่นถึง 2 ครั้ง หมวดปกติเล่น 1 ครั้งกับหมวดยากเล่น 1 ครั้งก็พอ เดี๋ยวมันไม่ไหว เนาะ จิตใจมันยังไม่ดีอยู่ มา ไม่ให้เสียเวลา รีบ ไม่ต้องเสียเวลา รีบๆ เร็วๆหน่อย เนาะ เร็วๆกันหน่อย นี่ก็ปิดเทอมอีก ก็แบบ กว่าจะเปิดขึ้นไปถึงม.เนี่ย กว่าจะเปิดม.เนี่ย มันก็วันที่ 1 มิถุนายนเหรอสิ ยน เขาบอกว่าที่ต้องไปเลื่อนถึงนั่นเนี่ย เพราะว่าโควิด-19 อยู่ แล้วบอกว่าวันที่ 28 วันที่ ถึงวันที่ 31 ไม่รู้ว่าเป็นกี่โรงเรียนนะ เขาบอกว่า เขาจะต้องไปรายงานตัวแล้วก็กรองเอกสารต่างๆ จริงๆแล้วไปเลื่อนสมัครเรียบร้อยแล้ว บ้านนะเรียบร้อยแล้ว ของผมที่เป็นของเด็กออทิสติกเรียบร้อยแล้วแหละ นะ ทีแรกก็ยังไม่ค่อยพอใจหรอก แต่พอ ยังไปถามพี่ที่มั่นใจเนี่ย ที่เป็นเพื่อนสนิทผมเนี่ย ถามไปถามมา ดีละ เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว คือผมก็จะเข้าใจง่ายอยู่บ้างแหละ ถ้า เรื่องดี ก็เป็นเรื่องดีอยู่เนาะ ก็แบบว่าทำการแบบเข้าใจว่าเนี่ย เขาบอกว่าบรรยายจะเป็นดีไหม ดีไหม ก็ดีเนาะ โอเคมาแล้ว ไอ้เรื่องนั้นปัดหนีทิ้ง ก่อน เอาไว้มันรอดอีเมชีนี่ไปก่อน มาหรือยัง มาหรือยัง โอ้โห มาเร็วนะแม่ชี จริงๆก็อยากจะเล่นเกมของคุณครูมิสทีบ้างอะ แต่ว่า ด้วยความที่ตัวเองยังไม่ค่อย ถนัดเกม มาแล้ว มาแล้ว วิ่งมาเลย วิ่งมา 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 วิ่งมาเลย โอ้ย อะไรวิ่งเร็วขนาดนี้ โอเค เสร็จแล้ว รอสักครู่ เรียบร้อยแล้ว คนประจำไม่ต้องไปสนใจหรอก โอเค ก็ทำใจ ให้ดีก่อนก็แล้วกัน เพราะว่า ยาตายายแบบ เป็นแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก ก็ทำไปอย่าเสียงดังก็พอแล้ว นะ เร็วไวหน่อย ไปไม่ได้เลยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ โอ้ ไม่ได้ก็ไม่ทันหยิบปืนด้วย เร็วๆหน่อยสิ ไปหยิบไม้กวาดมา เดี๋ยว ไปสิ ไปหยิบมา ไปหยิบมาเร็วๆเลย รีบไปหยิบ รีบโยนไป โดน โอ้โห เลย นี่จะไปในห้องกักตัว โอ้โห ไหวอีกแล้ว ไม่ฝังเลย ตายแล้ว เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมึงไม่ชุบ มึงเลย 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 ยังโดนไฟใส่ แกได้ยินไปด้วย แค่รอได้ไหม แค่ แหม มาสิ วิ่งไปสิ อยากวิ่งนักไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไล่ล่ะ มันที่หลังด้วย เร็วหน่อยสิ ไม่ใช่อะไรนะสมาธิ เป็นการรบกวนเสียง พูดอะไรดังๆ หืม อะไรแกะนะถูกแล้ว แย่ ไหวไหม ไม่รู้ไม่รู้ เลย ดีไหม ดีแล้วเนี่ย ไม่เคยฟรี โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ปิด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  อืม โอ้อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ไปเอากุญแจรีบออกไปเถอะ แล้วก็เอาวิดีโอสั้นไปก่อน สามสี่คลิปแล้วก็ไป นั่นต่อเลย เกมผีแม่ชีต่อไป ที่50แล้วก็อย่าพูดเสียงดังด้วย แกรำคาญคนกดปากดัง และคนอย่างผมด้วย ยิ่งเป็นเวลากลางคืนอีก เสียงดังไม่ได้เลย เนาะ แล้วก็ขออภัยด้วยที่เสียงดังเกินไปเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับนี้ผมต้องขอลาไปก่อนไปทำวิดีโอสั้น 3-4 คลิป เกมแม่ชีใหม่นะสำหรับนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย